เห็นแม่ดอกรักไลฟ์วันนี้บอกว่าจะขอเอาเด็กโตเกียวสัก 2-3 คนไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วย เป็นงานที่รับไว้ก่อนจะมาอยู่ค่ายอ๋อ ตาหักแค่นั้นเมียก็ได้ แล้วใครด่าผัวไปกดรัก กดไลฟ์แทบทุกคนไม่เคยเบรกใคร แต่ตาจ้อยแกไม่เคยกดแถมยังเบรก FC ด้วย และตาจ้อยเป็นผู้ถูกกระทำเป็นผู้กระทำเขาเฉย งอแงเก่งเกิน <coughs> ก็งอแงเก่งอยู่นะ ตุ้มหูสวยค่ะ ขอบคุณค่ะตาจ้อยเป็นโจทย์นางเป็นจำเลยไม่ใช่หรือ วันที่ 21ตาจ้อยเป็นจำเลยค่ะ นางเป็นโจทย์ ยื่นฟ้อง ตาจ้อยเรื่องคัดค้าน การซื้อขาย นะคะ เสื้อสวยอยู่ที่ไม่แขวน เสื้อสวยอยู่ ที่ไม่แขวนอ๋อเสื้อสวยอยู่ที่ไม้แขวน อยู่ที่ไม่แขวนเลย <laughs> ทำไมพระเอกไม่ทำงานคะผอ.ไหนว่าโปรเจกต์เยอะ อุ้ยตอนนี้เขากำลัง ทัวร์ยุโรปอยู่แม่เราใจเรารอนิดนึงแม่เรารอนิดนึง <laughs> อย่าเพิ่งใจร้อนแม่อย่าเพิ่งใจร้อน นะคะ ค่าใช้จ่ายเยอะเพราะภาษีรถภาษีที่ดิน จ่ายประกันรถยนต์สารพัดรายจ่ายคนช่วยหาไม่มี ก็ไม่มีนะมีแต่คนช่วย <laughs> ผลาญมากกว่านะคะผอ.เพจอวตารไหนที่หึงหวงกำนัน ไม่ใช่เพจอวตารเพจ FC เรานี่แหละ นะคะ อ๋อที่ดินยังไงก็น่าแหก เขามีสิทธิ์ฟ้องไงเขามีสิทธิ์ฟ้อง ก็รอดูว่า เนี่ยวันที่ 21เนี่ยศาล เขาจะว่าท่านจะว่ายังไงว่าแบบ มีมูลไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ จะบอกว่า คนไอคนที่ ใบได้ไหมผอ.เพจไหนไม่ได้แต่จะเล่าให้ฟังผอ.คะได้ข่าวไฟไหม้เวทีหลัง ที่งานเบลเยียมยังคะ ยังไม่ได้เลยแม่ เอาไฟไหม้หรอ อุ๊ย มันจะบังเอิญไปไหมอะแม่ ไฟไหม้ เวที หลังงานที่เบลเยียม แม่มันเพิ่งไหม้ที่ฝรั่งเศสนะมันไหม้เบลเยียมด้วยเหรอ เฮ้ย บังเอิญไปป้า <laughs> น่าจะยกฟ้องไม่มีมูลก็ คอยดูค่ะคอยดูเห็น เพจ สาวอีสานพัดถิ่นลงอุ้ยเดี๋ยวคนละงานอ๋อ งาน Tomorrowland ไอ้ Tomorrowland อ่ะโอ้คนละงานอ๋อโอเคโอ้สั่ง พ่อกับใจหายเบิร์ด <laughs> ใจหายเบิร์ดว่าเอ้า ร้านเมื่อคืนเหรอ คอยอยู่เบลเยียมคือบรู้เป็นงานดนตรีระดับโลกนะคะ Tomorrowland ค่ะ นะคะ <laughs> เหตุไฟไหม้อย่าว่าถูกกลั่นแกล้งอีกแล้ว นึกว่าที่เดียวกันใช่เนี่ยนึกว่าที่เดียวกันแบบเฮ้ย <laughs> สวัสดีค่ะมาดามจากโมกแล้วค่ะทางนิวยอร์กบ่าย 2ที่นี่ 2 ทุ่มค่ะแม่ค่ะ คือ จะบอกว่า พอจะบอกว่าทุกคน ครีเอเตอร์ที่ทำเพจหรือแม้แต่เพจอวตารหรือเพจไม่ว่าฝั่งนี้หรือฝั่งตรงข้าม พอออกบอกเลยนะ น้องดูทุก เพจ ใครโพสอะไรใครพิมพ์อะไรน้องดูทุกเพจ บ่แม่นว่าบ่เบิ่งเด้อฉันบอกเลยเด้อ น้องดูทุกเพจ ใครโพสอีหยังใครเฮ็ดอีหยัง น้องดู อยู่ที่ว่าน้องจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นแหละ แล้วก็ <coughs> เห็นไหมที่น้องพูดออกมา น้องพูดออกมาว่า เพจ ปากก็บอกว่าฮักน้อง แต่พอน้องไปมีซีนกับคนโน้นคนนี้คนนั้นกลายเป็นแบบหึงเป็นทรง feel หึง แล้วก็ไปพิมพ์ในแชทโน่นนี่นั่นแบบ feel แบบ feel หึงหวง feel ก็ตามที่น้องพูดอ่ะ ซึ่ง ในความรู้สึกผอ.น่ะคือมัน คือรู้ว่าเป็นใคร ถ้าบอกไปทุกคนก็รู้ ทุกคนรู้ แต่ไม่บอก ไม่บอก <laughs> ไม่บอก นะคะ คือเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ชัดเจนนะเขาชัดเจนนะเขาบอกว่า อะไรนะ คือนางกับไอ้ บุคคลคนนั้นน่ะ คือ ถึงยังไงก็ช่างก็ไม่มีวันที่จะมาคบกันอยู่ดี ก็ ตบหน้าดีนะ <laughs> ผอ.ก็สะใจอยู่เหมือนกัน <laughs> ฟังที่น้องพูดก็สะใจอยู่เหมือนกันว่าแบบ น้องพูดว่าแบบ ต่อให้ยังไงก็ช่างก็คือ อีผู้หญิงคนนั้นมันก็ไม่มีวันที่จะมาคบผอ.ไม่ใช่ น้องก็ไม่มีทางที่จะไปคบกันไอ้ผู้หญิงคนนั้นอยู่ดี แล้วเป็น เพจเป็น FC ที่ feel แบบ รักน้องนะปกป้องน้องนะ แต่พอมีข่าว แต่พอเวลามีข่าว กลับเป็นแบบว่า เนี่ยดูสิ ข่าวเนี่ย น้องกับ หนุ่มโฮสเนี่ย เป็นไง ทำไม ตัวติดกันทำไมไปเชียงใหม่ทำไมอันนี้น้องไม่ได้พูดนะแต่จะ เปรยให้ฟัง ว่า เนี่ย ไปเชียงใหม่ ทำไม โกหกว่าไม่ได้ไปด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย คือ feel ประมาณแบบจะหาเขาเรียกว่าอะไรหาแบบ หาข้อ อ้างจันใดนะหาข้ออ้างจันใดนะ เนี่ยไม่ชอบเลยนะแบบ ถ้าตาจ้อยจะแบบมาทำลับหลังแบบเนี้ยคือแบบเสียความรู้สึกโน่นนี่นั่น คือ พ่อน่ะตะงิดอยู่แล้วล่ะพ่อน่ะพวกตะงิดอยู่แล้ว <laughs> ตะงิด ตะงิดค่ะตะงิด FC เถ่าแมนบอพอ พูดไม่ได้ แล้วมันมีหลายคนด้วยนะไม่ได้มีคนเดียวนะ มีหลายคนแม่มีหลายคน ข่อยว่าย่ายแบมแบมคักคัก <laughs> แม่ยายแบมแบม เจ้าออกมาแก้ข้อกล่าวหาเดี๋ยวนี้ แม่ยายแบมแบม ออกมาดู เธอ จะได้เลิกติดตาม ทุกคนผอจะบอกให้เลยนะ บางที ต่อหน้าเราอ่ะเขาก็เป็นพูดดีทำดีนะแต่หลังบ้านนี่เขานินทาฉ่ำนะ เขาใส่ความเราฉ่ำนะ เพราะฉะนั้นนะ ก็ดูพฤติกรรมเอาแล้วกันดูพฤติกรรมเอา เบิ่งเอาโลดผอ.ได้ดูแฉที่ GMM ลงคลิปไหมคะเหมือนคนจะคอมเมนต์ว่าผยบ.ยอมรับว่าเป็นเกย์กันเยอะมาก แต่เราก็ ไม่ได้ซีเรียสนะเป็นอะไรก็รักเหมือนเดิมก็เป็นแล้วไงอ่ะเป็นแล้วไงอ่ะ เป็นแล้วก็เป็นคนนี่เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรผิดนี่ ใครมันจะพิมพ์ไปก็พิมพ์ ใบหน่อยต่างประเทศหรือไทย ไม่บอก ไม่บอก อยากรู้อยากใส่ใจ <laughs> แม่นข่อยกับเบิงอยู่ว่า ปากบอกว่าฮักที่ไหนได้อยากเซิงข่อยน้องบอก ใช่ไง คือเอาจริง คนเข้าหาน้องเยอะมาก เยอะต้องบอกว่าเยอะผู้หญิงก็เยอะ แบบ คือเขาหาน้องแบบ คือน้องทุกวันเนี้ยไว้ใจใครไม่ได้เลยนะ ไว้ใจใครไม่ได้เลย เอาจริง เหตุที่ลงสมภารกินไก่วัดเหรอ โอ้ไม่รู้ค่ะไม่รู้แม่อย่าพาดพิงแม่อย่าพาดพิงแม่ อย่าพาดพิง <laughs> อย่าพาดพิงแม่ เดี๋ยวเราจะโดนไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ FC เถ่ามันบอพอไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะตาจ้อยบอกเขาลงข่าวสมภาร เขาลงข่าวแต่เขาไม่ได้บอกว่าคือคนนั้นไงแม่เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่ไง เหมือนหึงหวงอ่ะเกินไปมาก ก็ให้ดูเอาแม่ให้ดูเอา <laughs> ให้เบิ้งเอาค่ะ เนาะ นอนไม่หลับดอกปหัวไผ่ เราต้องตาเราต้องเป็นสับปะรดนะแม่หูเราต้องเป็นสับปะรด แต่เราไม่ได้ใส่ใจ FC คนอื่นเราจะรู้จักแก๊งผอ.แก๊งแม่ชนกับ พี่แบมแบม FC คนอื่นๆไม่รู้เลย <laughs> นั่น ไม่ใหญ่แบมแบมออกมาสู่แล้วเด้อบัดนี้ ไม่ใหญ่แบมแบมออกมาสู่แล้วเด้อ ไผกะรับโลดเด้อยาให้แชร์ <laughs> แล้วคนนั้นเปมาลัยให้เยอะไหมคะไม่ทราบค่ะไม่ขอพูดถึงค่ะ ขอพูดแค่ว่าเขามีตัวตนก็แค่นั้นแหละ นะคะ ไม่น่าใช่ยายแบมแบมโอ้ยบ่แมนดอก เออ ปาดสูว่าข่อยคักแท้ข่อยบ่เคยไปหึงอัน ไปเด้อบ่เคยเข้ากลุ่มไป <laughs> โอ้ยยายแบมแบมแล้วก็อยู่แต่บ้านแล้วนั่นล่ะมือนึงแล้วกันนั่งตัดคลิปอยู่นั่นล่ะ อย่าเอาอันกระแสอะไรอย่างเขานะอย่าเอาเรื่องไปให้ยายแบมแบมหลาย <laughs> ยายแบมแบมอีหยังหวยมาออกยุคกูอีกแล้วตีกูโดนสุย่ำ <laughs> เวลาเกิดเรื่องนะ เวลาเกิดเรื่องนะส่วนมากนะหวยจะออกที่ ยายแบมแบม เลดี้ <laughs> มันสิมีประมาณ2 คนทำนี่ละที่ถือหวยตลอด <laughs> ถูกหวยรวยเบอร์นะฮะ หรือไม่ก็สมหญิงแน่ๆ <laughs> เดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์สมหญิงนะต้องไปสัมภาษณ์สมหญิง <laughs> บักจอแน่ๆ <laughs> ถ้าผอ.บอกข่อยสิคิดว่ายายแบมเด้อเว้ยอย่าไปใส่ร้ายยายแบมเขาแม่ อย่าไปใส่ร้ายยายแบมเด้อ <laughs> ข่อยบ่ได้เป็นเขาบอกว่าเขากะอันเป็นแบบนี้ไง หยอกหยอกยายแบมเล่นซื่อๆดอก <laughs> ข่อยว่ายายสมหญิงเดียฉันว่า ยายแบมรับจบยายแบมรับจบไปซะยายแบม <laughs> ไม่ยายแบมรับจบ <laughs> โอ้ยข่อยบ่ได้อยากสีน้องเด้อ มีแต่เสียเงินให้น้องอยู่เนาะยายแบมเนาะ เว้าบาปยายแบมแบมอันละ บ่อัน ยายแบมมักบอดดากเด้อ <laughs> ยายแบมแล้วมักบอดดากเด้ ข่อยบ่ได้ยอมว่าเป็น ข่อยบ่ได้ยอมรับ เขาไม่ได้ยอมรับว่าเป็นเกย์นะคะ เขาเป็นลักษณะแบบนี้นิสัยเหมือนผู้หญิงแบบนี้นานแล้วแต่จิตใจมักผู้หญิงถ้าก็เขาก็บอกตลอดนะเขาก็บอกตลอด คายความลับออกมาผอ.ไม่คายค่ะคายไม่ได้ ปล่อยให้น้องได้ใช้ชีวิต แบบวัยรุ่นให้น้องได้จีบสาวๆบ้างอย่าให้น้องกินแต่ของหมดอายุได้ <laughs> โอ้ก็ให้น้องมีความสุขแน่น้องก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน้องไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นเลยนะก็ให้น้องได้เมาได้กินได้อยาก ได้เฮ็ดหยังก็ให้น้องเฮ็ดแน่ ว่าก็ได้นั่งก็เก่งเติบแล้วล่ะ พี่แบมแบมข่อยเสื้อเจ้าอยู่เด้อ <laughs> เออ